ว้าวน้องไก่
นี่ไงมันทำตัวเป็นก้อนหินไง
เห็นเห็น ให้มันเป็นสีแดงเหรอ
อ๋อมันทำตัวเป็นก้อนหินนะไกด์
ไกด์เห็นแล้วไกด์เห็น
ปลาอะไรอ่ะลูก
ไม่รู้ ไกด์ไม่รู้ โอ้มีปลา
เขาเรียกปลาอะไรนะ
ไม่รู้
โอ้ไม่รู้ปลาปลาก็ไม่รู้เนี่ยเขาไม่มีอธิบายเลย โอ้
มีแต่ว่าต้องถามมามา หรือว่าอะไรอ่ะเส้นเหรอ
ฮะ
มันคืออะไร
เนี่ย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 
กุ้งกุ้ง
ปูหรือว่ากุ้งอ่ะ
กุ้งหรือเปล่า แม่เห็นไหมที่มันอยู่ตรงหินน่ะ
มันเหมือนปูเสฉวนหรือเปล่า ที่มันจะต้องมีกระดองอ่ะนั่นน่ะนู่นน่ะตัวนั้นน่ะ
ไม่ หือ
เนี่ยตัวใหญ่อ่ะลูก
อ๋อ
นั่นน่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เนี่ยคือตัวเล็กเนี่ย เนี่ยปูปลาปลาดูออกเลยเนี่ย
อ๋อ ไกดูไม่ออกอ่ะ
อ่าไกด์ดูนิ่งๆสิไกด์ดูนิ่งๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันเส้นมันคืออะไรอ่ะ ไกไม่เห็นไกไม่ชัวร์ ไกไม่ชัวร์
กี่โมงแล้วอ่ะ
กาลังอ่ะ
ไม่เห็นมีเลย
ปลาอะไรนะลูก
ไกไม่รู้อ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่เห็นมีในรูปเลย
ไม่มี ไม่มี
กุ้งอะไรอ่ะลูกกุ้งอะไร
น่าจะกุ้งลายอ่ะ
กุ้งการ์ตูนใช่หรือเปล่าเนี่ย
นี่ กุ้ง
ไม่ใช่อ่ะใช่ใช่
ตู
อ๋อ
กุ้งการ์ตูนกำลัง
กุ้งการ์ตูนว้าว
กินดาวทะเล มันกินดาวทะเลเหรอ
เนี่ย
Is that real? I think it's real.
เย้ไม่ไม่ไม่
ไหนใหม่สิใหม่สิอะไรนะ
กุ้งมังกรเหรอเนี่ย
กุ้งมังกรแล้วภาษาอังกฤษอ่ะ
lobster
lobster เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
กุ้งมังกรเหรอเนี่ย
ภาษาอังกฤษ
lobster
โอ้ตัวใหญ่ไหมภาษาจีนอยากรู้ไหมภาษาจีน
ใหญ่มาก อยากอ่ะ
หลงชา
นะดอกไม้ทะเล
มีพิษ
ดอกไม้ทะเลอะไรนะ
ดอกไม้ทะเลมีพิษ
อ๋อแล้วอะไรแล้วอะไรอีก
ปลาการ์ตูนใช้ป้องกันตัวเอง
ใช้อะไรป้องกันตัวเองลูก
ดอกไม้ทะเล
อ๋อ
แต่ว่าดอกไม้ทะเลมันไม่มีพิษต่อปลาการ์ตูน
แต่ว่าดอกไม้ทะเลมันไม่มีพิษกับปลาการ์ตูนเหรอ
ไม่แต่จริงๆปลาการ์ตูนมี มีอะไรไปไม่รู้ก็จำไม่ได้แต่ว่ามันป้องกันตัวเองจาก จากดอกไม้ทะเลได้
อ๋อ